สวัสดีครับ ผมนายอนันต์สนอสันในอำเภอเมืองปาน จังหวัดลําปาง ปัญหาขยะมูลฝอยถือว่าเป็นวาระสำคัญของประเทศที่ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังรวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพของประชาชน จึงจำเป็นต้องรับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน อำเภอเมืองปานได้เล็งเห็นความสำคัญของการสนับสนุน และยกระดับการขับเคลื่อนการดำเนินงานของธนาคารขยะ ภายใต้หลักการ สาม อาร์ เอส หรือ สาม ช นะครับ คือการใช้น้อยลง ใช้ซ้ำ และกลับมาใช้ใหม่นะครับ และยังได้มีการรณรงค์สร้างการรับรู้ และจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่ การมีส่วนร่วมในการที่จะ ลดปริมาณขยะมูลฝอย และคัดแยกขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้นะครับ และพัฒนาสู่การจัดตั้งธนาคารขยะของชุมชน หรือหมู่บ้าน เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มและยังมีส่วนในการจัดสวัสดิการให้กับสังคมในรูปแบบต่างๆ โดยที่ผ่านมาเนี่ยอำเภอเมืองปานเนี่ยได้มีการนำร่องจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นเป็นแห่งแรกนะครับของอำเภอที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอก็ยังได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับประเภทธนาคารขยะรีไซเคิลระดับจังหวัด และอำเภอเมืองปานเนี่ยก็ได้มีการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไปศึกษาดูงานอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอนะครับ เพื่อนำกลับมาดำเนินการในพื้นที่ของตนเอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับได้มีการคัดเลือกพื้นที่ตำบลเมืองปาน ให้เป็นพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะนะครับ โดยเทศบาลตำบลเมืองปานเนี่ยได้มีการนำตัวแบบขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอเนี่ยครับเข้ามาขับเคลื่อนในพื้นที่ตำบลเมืองปานทั้งเก้าหมู่บ้าน โดยได้มีการจัดตั้งคณะทำงานนะครับธนาคารขยะ และได้มีการรณรงค์อบรมให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของการคัดแยกขยะ พร้อมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการจัดตั้งธนาคารขยะ และมีการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่อง และจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถคัดแยกขยะได้ด้วยตนเองทำให้ปริมาณขยะในพื้นที่ตำบลเมืองปานเนี่ยลดน้อยลง ชุมชนมีความเข้มแข็ง และประชาชนมีสุขภาวะที่ดีขึ้นครับ